เบงไว้อีกก่อน
สวัสดีค่ะ
ตามมาให้โหด
กะเพราหมูไข่ดาว แล้วก็แกงเขียวหวานคุณตาเขาข้าวผัดหมู ไข่ สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีนะเด้อ ตุ้งนุ่งตุ้งเนง ผัดกะเพรานะคะเช้านี้ อย่าเปิดสิ กินข้าว
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเช้านี้เมียทำอะไรให้กินคะ
Good morning ผัดกะเพราผัดกะเพรา
จริงเหรอไหนดู
ป้ากินเนื้อเมื่อวาน จุกมาท้อง
กินอะไร
กินเนื้อเมื่อวานเนาะกินซอยจุเมื่อวานครับ
ซอยจุนะคะ
จุกมาท้องเลยพี่ว่า
นี่ไง นี่นะคะ
พี่เตี้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินผัดกะเพรา
อร่อยไหมคะ
อาหารโปรด แต่กินได้บ่โดน กดอ้วนอ้วน
โอ้โหคุณชาย คุณจะมากลัวอ้วนทำไม ก็มันอ้วนมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้ว อยู่ที่ลาวน่ะคอก็ยาว มานี่มากลัวอ้วนมากลัวอ้วน แก
มันก็คือใส่ไข่โบราณ
ไข่สองใบไงคะ
ก็มาก มันมาก
ไข่ดาวไม่มัน
ยายเด้อ
หาไม่เจอนี่ไง <laughs> เตรียมไว้ให้อยู่นี่
ยายไปสั่ง
ไม่หาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหนเห็นมาสั่งงานไว้ พัดเข่าให้พ่อเด้อเพิ่นว่า
สั่งเลย
อัน
คุณตาล่ะ
คุณตากินข้าวกับผัดแล้วก็จะไปนาบ้านนางงาม
คุณตากินแล้วเต้
กินแล้วข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมูใส่ไข่4 ใบ เอาน้ำอีกหรือเปล่าเขาจะเอาน้ำแกงเขียวหวานอีกเปียวในครัว
พอแล้ว
หมูก็นุ่มขนาดนี้นี่
อืม น่ะ
คุณตาบอกว่าไม่นุ่มตอนแรก
มะเขือกับนม อืม แซ่บ ก็เจ้าแกงเขียวหวานกันแล้วมันคือผัดกะเพรา
ผัดเอาหมูออกมาผัดอันนั้นให้ตาข้าวผัดหมูแล้วมันเป็นหมูสับตาบอกว่าหมูชิ้นไม่ได้เดี๋ยวตาเคี้ยวยาก ก็เลยได้เอาหมู สับออกมาแล้วก็เลยเหลือนิดนึงก็เลย ผักก็มี คือความเราเป็นแม่ครัวไงพี่น้อง ผักก็มีใบกะเพราเขาก็มีรอบบ้านก็เลยดีกว่าจะเอาหมูใส่ช่องแข็งอีกทีนึงก็เลยจัดการผัดซะเลย
ไข่ย่อๆครับพี่น้อง
อืม อืมอ่ะ
อืม ยำมักตูม
อือหือ นู่นกระดาษทิชชู่อยู่นู่น
มา คนจะกวาดใจเอาใจข้าวเจ้าผสมกันแห้งเสื่อม
ครับ
อืม
เขากินยังนี่แม่เราก็มักเลย เนาะเรามักเรากินอาหารเผ็ดๆได้ไง
เอาสู้ๆมา
อุ้ยของข้างคุณไง
เกือบ
อะไรล่ะแก้ว เปเป้ ก็เลื่อนเข้าไปข้างในหน่อยแก้วนะ เลื่อนเข้า แล้วแก้วใบนี้เห็นอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวจะไปล้าง
ก็ใส่ไปกวาดไข่ก็ บ่มาก ก็เอาเลยนะเออให้ยายเนาะ
ยายนี่ไงลูกหนึ่ง
บอ
แบ่งกันแล้ว
ให้ยายอีกลูกหนึ่ง
ยายเป็นโรคเบาหวานยายไม่กินเยอะนะยายไม่กินเยอะนะเอาออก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 เอาไข่ออกเลย ยังไงยายก็ไม่กินเอาออก
เอาที่ไรจ้ะ มากินก็ได้
แม่เราบอกกินข้าวหลายเลยพี่น้องเพราะว่าแม่เราสิขลั่ม
พ่อก็บอกกิน
ยังก็แล้วแต่คันมันกับเขาหรือว่าเราจะกินแค่นิดเดียว เพราะว่า แม่นี่เป็นคนกินอย่างต้องระวังแฮะ
พ่อก็บอกกินเด้อ
ไม่กินกรอบเลยให้ตา ลูกเคยเนี่ย
ว่าประมาณจะกินแกงเขียวหวานนะครับ ข้าวผัดกะเพราจัดมา เมื่อวานก็จะกินแกงเขียวหวานนะครับฟ้าไปกินจุ เหมือนแบบพี่เต็มเป็น บ๊อบเลย
พี่ติมบอกว่าไม่ได้ ถ้าอยู่นานอีกเกียงเทวาไม่ได้กินแน่นอน ซอยจุสิมาขาแกงเขียวหวานข่อยพี่น้องขาบ่ได้เด้อค่ะ พอน้องภูมิยังตีคิ้วยืบยืบ
พ่อบูมันกินนะเดี๋ยวค่อยกินลากะมอ
หัวเพราะว่าเพิ่นมาแกงเขียวหวานเนาะ เพิ่นตีคิ้วมึบมึบมึบ แม่พี่บาก็กินบ่ได้เด้ยายแดง ยายแดงอิ่มก่อน
ข้อกับยายเป็นลาย ว่า อีกไม่นานก็ได้ทำกับข้าวกินเองแล้ว
<laughs> ไม่ได้เป็นคุณชายแล้วนะ อีก 2-3 วันนี้ไม่ได้เป็นคุณชายแล้วนะตกกระป๋อง
อืมนะ
<laughs> ทำเทวดา ทำกินเอง
เฮ็ดเองแต่อันนี้เด้ผัดกะเพราเด้พี่น้อง พวกต้มพวกแกง ซิวๆ
พี่โรแชทมา
กุ้มกับเละมา
น้องไอ้นั่นหรือเปล่าน้องไปดูช่างหรือเปล่าวันนี้
ครับ
ไปดูช่างทำร้าน คุณแม่เขา
นะ เอานะเกม น้องพีทครับไปเล่นอ่ะ
โอ้น้องพีทชอบไปเล่นเกม แล้วก็มันมาดังในโทรศัพท์เหรอ
เกม
พี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งแล้วจ้ะ หาข้าวขนมเหลือตั้งแต่กับข้าวคุณยายคุณยายหายตัวไม่รู้ไปไหนขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้เช้านะ
อืมอิ่มครับ
ถูกใจปะ ฮะ แกงเขียวหวานฝีมือภรรยานะ คุณแม่เพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นว่า ลูกชายแม่อายุ25ปีเพิ่นว่า มาฮักกับลูกชายแม่
อยาก
คุณแม่ใน FC
นี่ใจ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
นี่ใจ
ใน YouTube
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยัง
ขอ ที่ยกลูกชายให้
นี่ใจ
ยกลูกชายให้ข่อย
ผู้ใด
ไม่รู้คุณแม่ใน FC คุณแม่เขามาคอมเมนต์ เขาบอกมาถ้าบ่าวเป้ไม่รักจริงให้มาหาลูกชายแม่แม่จะยกให้
เหรอ
มีแต่ผู้ยกให้เราบ่คือถึงว่าสังขารข่อยสิไหวบ่ ไม่ไหวหรอกคุณแม่ ไม่เอาแล้ว มีคนเดียวนี่แหละ ตายจากกันไปข้างหนึ่ง ถ้าเขาไม่ตายเราตายเราก็ไม่เอาแล้ว มันเป็นแบบนี้นะ ที่ไม่ค่อยไปอันนี้กับใคร นิสัยข่อยเป็นคนมัก เทคแคร์มักดูแล
แซ่บ เออกินจนเบิด
<laughs> พี่น้อง เหลือไข่นะ กินให้หมดเลยนี่ กินไข่บำรุงไข่จะได้มีกล้าม กินไข่ไม่อ้วนนะเรื่องจริงนะ กินไข่ไม่อ้วน
ข้อยบ่มัก
เห็นหมอกันมัวมาก เอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิงเด้อ แล้วขอบคุณพี่น้องที่เขามาคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ดีเราก็ตอบดี คอมเมนต์ว่าเราเราก็ตอบกลับนะคะ เราตอบได้ แต่จริงๆเราก้อยก็อยากเศร้าเฮ็ดเด้ เพราะว่ารำคาญแบบบางเทื่อมันก็หงุดหงิดเนาะ
เศร้าได้ก็เศร้าซะ
ถือว่าถือแซ่ แต่ว่ามันก็มีความสุขอย่างหนึ่งถ่ายไว้เบิ่งนะ
เศร้าได้ก็เศร้าเด้อ คันฮับดราม่าบ่ได้
รับได้ รับได้ รับได้มา เธอด่าฉันมา ฉันก็ด่าตอบเท่านั้นแหละ จบ
มีอคติ
เอาไม่ได้มีอคติ บางทีเนี่ยนักเลงคีย์บอร์ดคือ
เขาด่ามาก็บ่ต้องด่าที่เขาคอมเมนต์
ไม่ บางทีเนี่ย คนเขาก็อยากจะได้คอนเทนต์ บางคนเขาก็อยากแบบว่า เบื่ออยู่กับลูกกับเต้า เบื่ออยู่กับครอบครัว มีแต่พูดจาอ่อนหวาน ไม่มีการด่า เบิ่งก็น่ามาหาด่าส่องนั้น มาหาด่าส่องนี่ มันก็น่า หวยด่ามากกว่ากระด่าไปโต๊ะของวันพระอิฐพระปูน คณะพระอยู่ในวัดก็ยัง
ฟัง
ตะบะแตก
เฮาบ่ได้ฮู้จักกัน
หมู่จักกัน
สิด่ามาแต่ไสก็อย่า เฮาเห็นกันสิพอดีล่ะ ถืกตีนนะครับผม
บอกเนี่ย
แต่นี่จะเฮาบ่ได้เห็นกัน มาด่าซุมสี่ซุมห้า แล้วแต่สิด่าฮอด
ฮะ
13 มื้อ ด่าอยู่นั่นก็ด่าไปโลด
ด่ามาก มวย
แต่สำหรับข้อย ข้อยบ่ได้อยากถ่าย
บล็อกหลายคน
อิ่มโตแล้ว บ่แม่นว่าสิลบดราม่า ดราม่าบ่ได้เกี่ยว สิหาเฮ็ดสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอีก
เห็นบ่ นี่คือคำเว้าของเพิ่นเด้อ
การเติบโตของเฮามันมีหลายอย่างเข้ามา บ่ได้อย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง คือเห็นนั่นแหละ เรียนจบมาแล้วบ่ได้เรียนต่อ เฮาก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามใจเฮามักนะ
พี่น้องหลายคนก็ว่า โอ้ อยากให้เปเป้กลับมาเฮ็ดยูทูบอีกเด้ ว่าซั่น
เออ กลับไปร้านก็ได้เฮ็ดค้าขายออนไลน์ ขายของชำนะพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตละสามฮอด 30 40 ปี เฒ่ามาบ่มีคนเลี้ยง
เอาเลี้ยงเมียด้วยนะ บ้าเหรอ ฉันเลี้ยงเธอ เธอก็ต้องเลี้ยงฉันกลับ
อันนั้นนะ
อะไร
หมายถึงว่า เฮาน่ะเลี้ยงกันอยู่แล้ว แบบว่าเฮาหมดแฮงเฮ็ดแล้ว ผู้ใดสิมาเลี้ยงเฮาต่อ เฮาต้อง
เข้าใจ เข้าใจ
หาเงินเก็บไว้ตอนนี้ เก็บไว้
อันนี้นะ
ใช้ยามเฒ่า
เมียบางทีก็จะกลับมาอยู่ไทยอยู่ลาวถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้ว
แล้วก็
มีทุนมีฮ้อนแล้วก็อยู่ลาวร้านแล้ว มีร้านเสร็จแล้วแล้วก็อยู่ไทยก็จะทำเป็นนวดจอจอแจ๊ะแจ๊ะพอมีเงินหมุนเวียนเข้ากระเป๋าน่ะนะ แล้วก็
เออได้ออเดอร์ผู้หนึ่งมาโนดสองคนมาโนดมันก็อาจสิได้ต่อๆไป
อืม
แม่นบ่
อยู่ได้แล้วมื้อหนึ่ง มื้อละ300-400 500 1,000นี่อยู่ได้แล้ว
ร้านบาเป้ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเด้
นาน
อ เตรียมสิกลับไปมันก็สิเตรียมเอาใส่ประตูเรือนแล้วก็เอาลงไผ่เดินซ้ายไผ่
ค่ะ
แล้วก็จัดอันที่วางของหน้าเคาน์เตอร์อีหยังลงสำเร็จเบิดแล้วก็ยังเอาของเข้าเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไป
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องสามเท่าอาจสิเครื่องเต็มห้างอยู่ดอก
สามเท่าปานนั้นนะ
เฮ็ดอาชีพติดโตเลยมันเป็นของ แบบว่าแล้วก็ธุรกิจแบบอิสระ ส่วนโตเป็นของตัวเองนะบ่ได้เป็นลูกจ้างผู้ใดมันสบาย
แล้วตอนนี้สั่งอะไรมาไว้แล้วในห้องมาดูซิ <laughs> สั่งไฟแช็กแล้วก็สั่งแต่พวกกระดาษทิชชู่พวกอะไรที่เอาไปลงก่อนนะพี่น้อง
สั่งไว้
อืม
คันว่าเราได้ห้างบัดนี้เราก็ลงไปจัดของเราก็วางใส่ ถ้าได้ข้ามมาทางนี้ยังจะเอาเสื้อผ้าแบบพวกของผู้เฒ่าเขานุ่งที่ค่อยซื้อนั่นเด้
อืม แม่นแม่นแม่น
เอาไปห้อยไว้ได้ขายเด้
พวกเสื้อมากะแลงพวกซิ่น แล้วก็มีเป็นพวกไอ้ส่งสลิปเอยหรือว่า
อ่า ไปมาเอาเสื้อผ้าแบบว่าหับส่งอะพี่กว่า มาเอาเสื้อผ้า
มีที่ประตูน้ำไงประตูน้ำสำเพ็ง
โอ้ บ่ติดต่อแถวในเมืองอุบลนี่ก็ได้เขานำส่งมาคือกัน
นำส่งอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องเอามาจากสาขาใหญ่
แบบของวัยอายุ หลัก30 40ขึ้นไปนะอาจสิขายดี
หรือว่า หรือว่าเหมือนกับเสื้อผ้าเด็กเหมือนของผาดีที่ว่าตัวละ100มันมีกางเกงด้วยอย่างนั้นก็ขายดีนะขายง่าย
อ๋อ มันว่า เราบ่จำเป็นต้องไปตลาดด้วยเฮามานี่มีทุกอย่างโอ้เสื้อผ้าก็มีครบสุดเลยนะว่าง่ายๆซะ
อืม ค่ะเสื้อผ้าก็แขวนข้างในให้มันดู
เรา จับกำไรเล็กน้อยไปโฮมไปมันอาจสิได้หลายขึ้น
แต่เสื้อผ้ามันก็ดีนะพี่น้องมันบ่บูดบ่เน่ามันก็ได้จั่งใดมันก็ขายได้
แม่น เพราะเสื้อผ้ามันบ่ได้หมดอายุมันก็ใหม่อยู่นั่นบ่มีไผนุ่งเขาก็ขายได้ตลอด
ใช่
ในใจสิรับเสื้อผ้ามานำขาย
อือฮึ
เป็นรองเท้าเกิบอิหยังหั้นนะ ของผู้เฒ่าเป็นมาดาวกาสร้างอิหยังบ่ นั่นแหละถ้าจัดห้าวอิหยังเรียบร้อยครบเบิด ภายในเดือนหนึ่งให้สำเร็จเบิดเนาะ
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ารอติดตามเบิ่งเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง